นิสัยเกิดจากอะไรเกิดจากการที่เราเสพคบบ่อยเสพคบมาก ถ้าโยมเสพคบ อารมณ์ใดมาก พระองค์บอกจิตก็จะคล้อยไปตามอารมณ์นั้น เพราะเราเสพคบอารมณ์นั้นมาก มันก็จะคุ้นเคย เหมือนถ้าเราเราเดินจงกรมทั้งวันนะตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นถึงดวงอาทิตย์ตก เวลากลางคืนเรานั่งสมาธิมันก็จะสงบดี แต่ถ้าตั้งแต่เช้ามาจนถึงเย็นเราดูหนังทั้งวันนะ แล้วเย็นไปนั่งสมาธิจะฟุ้งมากเลย ฟุ้งนี่เอาคิดต่อหนึ่งวันนะ คิดต่อหนึ่งวันก็รู้ละ เราเสพคบอารมณ์ใดมากเนี่ยจิตจะคล้อยไปตามอารมณ์นั้น อ่า เนี่ย พระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าอย่า อย่าให้ให้อารมณ์อกุศลเนี่ยเกิดอยู่ในใจนานคืออย่าให้ใจไปผูกกับอารมณ์นั้น นานนานๆนะ เวลาอกุศลเกิดปุ๊บเนี่ยให้เหมือนกับไฟกำลังลุกไหม้เสื้อผ้าเรา หรือไฟไหม้ผมบนศีรษะ ต้องรีบทิ้ง รีบดับ ให้ไวเพื่อไม่ให้ชินเป็นนิสัย ทีนี้แล้วเราจะสร้างนิสัยใหม่อย่างไรก็คือรู้ลมหายใจ อานาปานสติ ก็เอาจิตมาอยู่กับลมหายใจซึ่ง พระองค์บอกอานาปานสติเนี่ยตัวลมหายใจคือสติปัฏฐานสี่ และพระองค์บอกสติปัฏฐานสี่เนี่ยคือกุศลาสีกองกุศลที่แท้จริง นะ ดังนั้นถ้าเราอยากสร้างกุศลคิดง่ายๆก็คืออยู่กับลมหายใจ กุศลาสีละเป็นกองกุศลที่แท้จริงละ